อันนี้เป็นลวดซับตะกั่วนะครับ อันนี้ก็ได้รับของเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน สินค้าได้มาตรฐานดีครับ แกะดูข้างในแล้วนะครับ ก็ถึงตรงเวลาเช่นเดียวกันนะครับ ร้านนี้แนะนำเช่นเดียวกันครับ
รู้ไหมครับว่าทำไมเขาต้องเคลือบสารสีเงิน สมัยก่อนลูกอม